ครับพี่น้องมาพอกับเสี่ยยักษ์ครับผมเกษตรกรอีกผู้หนึ่งครับ
หัดเลี้ยงกบใหม่ครับ
นี่ครับ อ่า กบเพิ่นครับนี่ เพาะเองเลยพี่น้องนี่เพิ่นเอาจากหวกครับหวกเพิ่นเพาะเองครับใหญ่แหละครับตานี่ประมาณจักอาทิตย์ครับนี่เสี่ย
ประมาณสองอาทิตย์
สองอาทิตย์ครับ สองอาทิตย์นี่แนมเห็น โอ้ใหญ่กว่าหัวปมือครับพี่น้อง ซ้ำนี่หมวดฟิตเบ็ดตีปลาครับพระเจ้ามัก แต่ว่าเราบ่ขายหรอกครับเราสิเอาไว้ตัวใหญ่
ประมาณสองอาทิตย์
นี่ครับให้เหยื่อการให้เหยื่อมันบ่นี่
อืม
โอ้กินดีเว้ย
คลองเลยมันก็ขึ้นมากินเองมัน
สุดยอดคือกันครับพี่น้อง สำหรับพี่น้องที่อยากเลี้ยงกบเนาะครับเลี้ยงง่ายครับ เลี้ยงง่าย
ว่าจะมีกระเบื้องมันง่ายๆบ่ว่าว่าแต่ใส่แง่ง
กระเบื้องเก่าเนาะเสียเนาะ
แม่นกระเบื้องเก่า
แล้วเอาผ้ายางเนาะผ้ายางบ่เป็นเป็นผ้ายางผ้าใบเนาะเอามาเฮ็ด
อืม แม่น
น้ำทั้งกลางพอให้เพิ่นอาศัยยามร้อนเนาะ
ใครก็ไปก่ออิฐเลย
น้ำกบนี่คันเฮาเลี้ยงแบบนี้เฮาบ่จำเป็นต้องถ่ายน้ำแม่นเนาะเสียเนาะ
บ่อย
มีอาศัยให้เพิ่นอยู่ซ้ำนั่นก็
เออตะเกียบเรียกในบ่อปูนน่ะ บ่ออิฐธรรมศาสตร์นี่เป็นอัน
คันบ่ปูนนี่ขากุ่นบ่
แม่น
บ่งามเนาะเพราะว่าเต้นไปเต้นมาเนาะ
อืม ดัง เบอร์หมดแหละ
แม่นแม่นแม่นโอ้ไอเดียเด้อพี่น้องเด้อแนวทางการเลี้ยงกบครับผมฟังเพิ่นโลดครับ ผู้เพิ่นมีประสบการณ์ครับ แม่นบ่ได้ขายก็เอาไปอยู่ไปกินเพิ่นว่า นี่ครับพี่น้อง โอ้ยสะออนกบเพิ่นเด้ครับนี่สองอาทิตย์บ่ซั่น สองอาทิตย์นี่โอ้ใหญ่กว่าเขียดหมูแล้วครับมีแต่ตัวมุกๆประมาณจักจักร้อยโตครับเสี่ย
ห้า
ประมาณห้าร้อยโตเนาะ คือนับคัดเลยแม่นบ่นี่
แม่น คัดใส่มา
แน่นอนครับแน่นอน
คัน คันสิ ใส่หลายก็บ่ไหล
มันอังเนาะ
มันดังกันหามใหญ่มามันก็เสียเลย
ซ้ำนี่ พอดีแน่พี่น้องกัดขากันนะครับมัน
เออนี่นะธรรมศาสตร์มัน
นี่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  กัดขากันได้นะ
ธรรมศาสตร์กบ
นั่นนั่นนั่นเสีย
ธรรมศาสตร์กบ
นึกว่ามันสิบ่โหดโหดคือกันเนาะเสียเนาะ
เออ
ออกแล้วครับ <laughs> อ่าครับพี่น้อง
ยามเจองานเสียต้องถือไม้พร้อมเลย
เป็น ย่ำเกลือเหยื่อนี่แม่นบ่
อืมเพราะมัน
มันเห็นเหยื่อแล้วมันก็ตีกันนำเนาะ
คือว่าผ่านหน้ากันก็คือเต้นใส่กันอย่างเดียว
โอ้นักเลงเจ้าถิ่นคือกันกับคนนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะการเลี้ยงกบนี่ครับขึ้นมากินเหยื่อนะครับนี่ ให้พอประมาณแม่นบ่ครับเสียเหยื่อนี่
แม่น
โอ้ครับเพิ่นก็อ้างอิงจากธรรมศาสตร์เด้อพี่น้องเอาต้นเขาไปปลูกให้นำครับ
ใครก็ เฮาเลี้ยงเฮาไปงานก็บ่เป็นหยังยามๆเฮามาเกลือเหียก็ได้
ครับ
บ่ต้องว่า
สิ่งสิ่งที่ระมัดระวังกับอันสัตว์รอบข้างนี่ระวังหยังแหน่ครับเสี่ยเป็นแนวทาง
ก็มีแต่ แมวนกกด
แนวนกกด
แล้วก็
นกนกเขาบ่
นกเขา
แล้ว
แม่นม่วนบ่นี่
ประมาณนี้เนาะแล้วนี่นานๆทีเนาะ
อืม
แต่ว่านกกดนี่ประจำเนาะเพราะมันสุ่มน้ำปลาน้ำดงครับกระพงกระไผ่ที่เพิ่นคอยเบิ่งครับผม
แม่น อืม
เราเพิ่นก็สิมีสแลมก็หรือแพแพแยงนี่แหละครับมาปกนำอยู่ครับอันนี้เพิ่นเปิดให้ผมเบิ่ง เป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะสำหรับเสี่ยยักษ์ครับผมตาสาเผาไอ้เฝ้าสวน อ่าครับพี่น้องเป็นแนวทางครับนี่นะครับ การเลี้ยงกบ เลี้ยงแบบ อ้างอิงจากธรรมศาสตร์ครับพี่น้องรอบข้างเป็นดิน
แบบพอเพียง
เป็นดินทั้งกลางเป็นเป็นบ่อน้ำเป็นสระน้ำเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับพี่สำหรับน้องอยาก เอาไปเป็นแนวทางครับเลี้ยงง่ายครับใหญ่ใหญ่ไวครับ หัวอาหารนี่ให้ให้มื้อละจักเทื่อครับ
ก็แล้วแต่เรา จะให้ ให้เช้าแลงก็ได้
แต่ว่าให้พอประมาณเนาะเฮาก็บ่อยากให้หลายคันให้หลายกินแล้วท้องอืดบ่
แม่น กับบ่
ปกติอยู่บ่
เขาก็ติอยู่
ปกติเนาะครับเนาะ
ก็ธรรมดา
ครับเป็นแนวทางให้พี่ให้น้อง
แต่ว่าเพียงแต่ว่าเราหาแนวใส่
ครับ
กองไว้ให้มันมันก็หามันตัวใดอิ่มมันก็หนีลงไปเอ้อตัวบ่ได้บ่อิ่มมันก็ขึ้นมากินใหม่
นี่ครับ
ขึ้นมากินเรื่อย
เป็นตัวอย่างครับ
มันเคยกินอยู่หม้องใดมันก็ขึ้นมาหม้องหั้นได้เห็นบ่ เห็นบ่อยู่อยู่มุมเห็น
โอ้เป็นตาสะออนเนาะ
เห็นบ่อยู่มุมนั้น
เดี๋ยว โอ้ปุ่นครับอู้พี่น้องปุ่น
มุมนั้นมันเคย
เต็มเลยพี่น้องปุ่น ไปไปนำนำนำเสียไปเบิ่งทั้งปุ่น
อยู่มุม
ผมก็สิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ
นี่
ชอบชอบพี่น้อง ออด
<laughs>
<laughs> อ่าครับพี่น้อง
เคย มันเคยขึ้นมากิน
กบเฮา จะเพิ่นกินเหยื่อเนาะ ไปเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆเนาะ
ว้าย
สำหรับบ่อกบเสียยักษ์ครับผมอ้างอิงการเลี้ยงจากธรรมศาสตร์ครับเลี้ยงง่ายครับแบบนี้ครับ